สอนหาโทเค็นหรือว่าหาโค้ดคาตานะไปดูกันเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่เยอะมากๆนะครับ วันที่ สิบหก ที่รอคอยนะครับ บอกเลยว่า โค้ดคาตานะนะครับ ผมบอกเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนหาโค้ดคาตานะนะครับ ซึ่งอ่าเป็นโทเค็นแล้วก็เป็นคาตานะให้เรามาแลกใช่ไหมครับ หลายคนน่าจะงงว่าเฮ้ยพี่ แล้วคาตานะตัวเนี้ยมันหายังไงมันเป็นกิจกรรมยังไงใช่ไหมทุกคนอาจจะงงใช่ไหมครับ ตามพี่บอมกลับมานะครับ ก็ นี่เลยนะครับ เป็นโทเค็นนะครับนี่นะครับผมเขาเรียกว่า คาวินนี่เขาเรียกว่ามงกุฎโทเค็นนะครับอ่าหายังไงนะครับแลกรับคาตานะดูทุกคน โคตรสวยนะครับนี่ครับ โอ้โหเป็น สวยกว่าอาทิอีกอะทุกคนโอ้โหโคตรโหดอะ โคตรสวยทุกคนดูดีนะครับหายังไงใช่ไหมอ่าตามพี่บอมมานะครับจะเป็น item code นะพี่บอมก็มีขายเหมือนเดิมนะครับแห่ขายของนี้แหละนะครับก็ เหมือนเดิม ขายอีกแล้วนะครับทุกคน นี่ จะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับอ่ะน่าจะเห็นแล้วแหละทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละอ่านี่ครับจะเป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับจะเป็นโค้ดละสิบห้าบาท สิบห้าบาทแล้วก็สองร้อยบาทสามร้อยบาทก็ว่าไปนะครับติดต่อมาทางแฟนเพจได้เลยพี่บอมจะ ตอบทุกคนนะฮะแล้วก็มาซื้อได้นะครับในราคาสิบห้าบาทต่อหนึ่งโค้ดชุบ นี่เรียบร้อยเห็นไหมกล่อง ดี แท็ก คูณห้านี่พี่บอมซื้อมาห้ากล่องนะครับอ่าตามนี้นะครับสามารถเลือกได้ว่าทุกคนจะซื้อกี่กล่องนะครับตามนี้เลยนะครับ จบนะฮะเห็นไหมง่ายไหมโค้ดนะฮะมันจะเป็นโค้ดนะครับอันนี้เนาะจะมีสองแบบนี่ อันนี้ก็โทเค็นนะครับหาได้หลายแบบมากๆนะครับผมทุกคนก็ดูดีๆเด้อก่อนที่เราจะ หานะครับอันนี้จะหาอีกแบบหนึ่งอันนี้คือถ้าเรามีซิม ดี แท็ก ถ้าเราเล่นเน็ตมันจะได้อันนี้มาอันนี้จะเป็น item code อีกอันหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ ไอ้ ดี แท็ก เนี่ยจะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้สามารถแลกได้สามอย่างมี เอ็ม พี ไฟว์ นะครับแล้วก็เป็น เอส วี ดี นะครับระยะหนึ่งเจาะเกาะสองหรือเปล่าอันนี้นะครับนี่เจาะเกาะหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับดูดีๆนะกิจกรรมนะครับแล้วก็ทักพี่บอมมาขอซื้อได้นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้พี่บอมกดไว้เยอะเลยนะครับบอกเลยว่าไว้เพื่อทุกคนนี่แหละนะครับบอกเลยนี่ เติมปุ๊บมันจะเข้ามาที่กล่องเลยนะครับนี่เห็นไหม จะมีโทเค็นอยู่ในนี้ด้วยให้เราแลกนะครับแล้วก็เจ็ดสิบโทเค็นโอ้โห คูณห้าคูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะครับแล้วก็มีคาตานะเลยนะครับอัตราการ rate drop สีน้ำเงินเนี่ยสีม่วงเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็สีฟ้าเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือออกสีฟ้าแต่ลุ้นเจ็ดสิบโทเค็นถ้าเราได้เจ็ดสิบโทเค็นล่ะ เราสามารถแลกได้เลยใช่ไหมใช่แลกได้เลยนะครับ มาดูได้นะครับแลกได้เลย ไอ้โทเค็นเนี่ย สามารถแลกได้เลยนะครับนี่เห็นไหมดวงดีอาจจะได้เจ็ดสิบโทเค็นเลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่บอมจะลองเปิดให้ทุกคนดูนะครับเปิดไปเลยห้ากล่องเนาะ ไม่ต้องลีลานะครับเปิดให้ทุกคนไปเลยนะครับบอกเลยว่า คุ้มนะครับกล่องละแค่สิบห้าบาทเองอะทุกคนโคตรดีเลยนะครับแต่ถ้าใครมีซิมในแท็กก็ซื้อเองได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็มาซื้อที่พี่บอมได้นะครับผมเนาะก็ขายเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ต้องเย็นๆนะขายเนี่ยต้องเพราะว่ามีคนมาขอซื้อเยอะแน่นอนนะครับทุกคน กล่องหายนะครับตอนนี้ <coughs> นี่คาตานะไปครับ ตุ้ม ห้าหนึ่ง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 สองห้าตามนี้นะครับเปิดให้ดูนะครับสรุปแล้วนะครับก็จะได้โทเค็นมาสองแบบนะครับนี่จะได้นี้นะครับแล้วก็มาแลกเป็นกล่องอีกเหรอเฮ้ย แลกกล่องคืนได้นะครับโอ้โหก็ลึกลับเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็นี่ครับเจ็ดสิบโทเค็นได้มาหนึ่งโทเค็นนะครับโอ้โหถามว่าพี่บอมจะจัดไหมจัดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้คือให้ทุกคนก่อนนะครับให้ทุกคนมาซื้อแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับขายให้เนาะประมาณนี้หลักๆก็คือหา โทเค็นเอามาแลกนะครับซึ่งการหาโทเค็นหาได้วิธีเดียวก็คือใส่โค้ดนะครับเอาโค้ดมาใส่นะโอเคแล้วก็วันนี้ยังมีกิจกรรม top up นะครับเติมเกมสองเก้าเก้ารับท่าทางใหม่นะครับบอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็โคตรคุ้มนะครับใครไม่เติมผมบอกเลยว่า พลาดหนักนะครับอ่ะเติมยังไงนะครับก็เข้าไปหน้าเว็บเติมเกมนะครับง่ายๆครับผมนะฮะง่ายเหมือนง่ายปอกกล้วยทุกคนนะครับแล้วก็เติมเกมเข้าไปประมาณ เก้าสิบเก้าบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เติมง่ายๆทุกคนนะครับแล้วก็เราก็จะได้ อ่าท่าทางรับมาฟรีๆก็คือได้ฟรีอ่ะทุกคนก็แค่เติมเกมเข้าเกมไปแล้วก็เติมเกมให้ครบแล้วก็ได้เพชรฟรีนะครับจบไหมอืม จบนะครับถามว่ากิจกรรมอ่ะมันมาถึงเมื่อไหร่นะครับโอ้นานเลยอย่างโค้ดเนี่ยก็ประมาณสามสิบตุลานะครับสองเดือนนะครับเนาะแล้วก็ Lucky Royale คนไหนยังไม่ได้แบบ ดู เล่นตรงไหนนะครับอย่างเช่น Diamond Royale นะครับก็ยังไม่ได้เล่นก็มาเล่นได้นะครับผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับสุ่มอย่างเงี้ยเออไม่ออกสักทีนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนเขาล็อกอ่ะเหมือนเขาล็อกอ่ะเหมือนเขาล็อกอ่ะทุกคนดูดิเออนะครับก็แต่ว่าชุดสวยไหมสวยเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับอ่าโคตรสวยเลยนะครับผมสุ่มไม่ออกเลยจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับบางคนก็ครั้งเดียวออกนะครับมาเดี๋ยวเรามาเติม top up กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อเราจะได้แบบท่าทางมาโชว์ทุกคนเลยเนาะ อ่ามาโชว์มาโชว์ทุกคนนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับดีจริงๆนะครับอ่ะ เรียบร้อยครับ เติมเข้าเกมแป๊บ โอเค เพชรน่าจะเด้งแล้วทุกคนนะครับ อ่า เพชรเด้งแล้ว เพชรเด้งแล้ว น่าจะเข้าแล้วแหละ เข้าละ เข้าละ นี่ครับ เรียบร้อยครับ top up กดรับเลย ตึ้ง สีแดงนะครับ แล้วก็มาใส่ที่ collection นะครับ คลิปเดียวผมเหมาหลายหลายอันเลยนะครับทุกคนดูดิ <coughs> นี่มาที่ collection แล้วก็ใส่ไปที่ท่านี้แล้วกันนะครับ ชุบ อ่า แทน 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 นี่เลยนะครับทุกคน หน้าล็อบบี้ โอ้โห ถากระทะ กระทะ ซุป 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 โอ้โห เวียง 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 ทุบ อือหือ โคตรจะเฟี้ยวนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็จะมาเน้นตรง item code นะครับ ซึ่งหาโค้ดยังไง หาของยังไงนะครับ คาตานะตัวนี้ยังไงนะครับ ก็ตามพี่บอมมาได้นะครับ ผมจะสอนละเอียดเลยเลย ฟังดีๆนะครับ ก่อนที่จะดูจะทำตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม อย่าลืมมาซื้อโค้ดกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายและโชคดีวิชัยโชคชัยมิวครับ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you.